ก็ต้อนรับกันได้
ผมเนี่ยไม่เข้าใจนะว่าเดี๋ยวนี้นักศึกษาหรือองค์กรนักศึกษาที่ทำกิจกรรมเนี่ยเขาเป็นอะไรกันไปหมดแล้วคุณอันธิยา
ค่ะ
พอมาเห็นเนี่ยนะ มี สภานักศึกษา 18 สถาบัน นี่อย่างเช่นสภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สภาผู้แทนนิสิตองค์การนิสิตเกษตรศาสตร์ศรีนครินทรวิโรฒสโมสรนักศึกษาศิลปากรและอีกหลายๆแห่งเลยนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยนะครับ18 สถาบันเนี่ยร่วมกันออกแถลงการประณามการใช้ความรุนแรงในการสลายการชุมนุมที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์
ค่ะ
นะ โดยเนี่ยเอาละเนื้อหาก็ไม่ต้องไปอ่านรายละเอียดอะไรมากแต่หลักก็คือประณามการใช้ความรุนแรงในการสลายการชุมนุม
อืม
คำถามคือว่า คนคือผมนี่เป็นเด็กกิจกรรมเก่า นะทำกิจกรรมแบบนี้แหละก็ออกแถลงการก็ไปยื่นหนังสือก็อะไรไปแต่ประเด็นคือว่า ก่อนจะออกแถลงการเนี่ย ถ้าเราบอกว่าเราเป็นนักศึกษาเราเป็นปัญญาชนเนี่ยปัญญาชนคือใครคือคนที่ใช้ปัญญาใช่ไหมคุณนันทยาคุณผู้ชม
ค่ะค่ะ
ถ้าคนที่ใช้ปัญญาเนี่ยมันก็จะต้องตรึกตรอง โดยการหาข้อมูลให้รอบด้านก่อน ไม่ใช่พอมีเสียงบอกว่า โอ๊ย นักศึกษาถูกตีประชาชนถูกตีมือเปล่า คลิป เต็มโซเชียลไปหมดเนี่ย
อืม
ว่ามันไม่ใช่มือเปล่าแล้วน้องไม่เห็นเลยเหรอ
อืม
น้องไม่ได้ดูคลิปอื่นๆเลยเหรอนอกจากในทวิตเตอร์ที่พวกกันเองเนี่ย ไปสิงสถิตอยู่แล้วก็พูดกันในภาษาเดียวกันให้ข้อมูลชุดเดียวกันหมดไม่ออกมาข้างนอกกะลาบ้างเลยหรือ
อือหือ
ออกแถลงการแบบนี้ได้อย่างไรไม่อายเหรอครับ
ค่ะ แล้วก็บอกว่าตำรวจเนี่ยเจ้าหน้าที่ของรัฐคุกคามประชาชนแต่ประชาชนก็คุกคามการทำงานคุกคามแล้วก็มีการใช้อาวุธกับทางเจ้าหน้าที่เช่นเดียวกัน
ฮะ
ไม่แม้แต่เจ้าหน้าที่นะคะสื่อมวลชนที่ไปทำหน้าที่เป็นสื่อมวลชนที่ก็รายงานตามสถานการณ์ความเป็นจริงพอเขามีการไปรายงานว่ากลุ่มผู้ชุมนุมมีอาวุธ บ้างเนี่ยก็ไปแบนเขาแล้วไปคุกคามเขาคุกคามเขาแล้วต้องการให้เขาเห็นด้วยกับตัวเองอย่างนี้หรือที่เรียกว่าสังคมประชาธิปไตย
อืม ครับ
เรามีคลิปนะคะนี่ขอบคุณมากเป็นคลิปของทางที่มีคนไปถ่ายเอาไว้เนี่ยนะคะเป็นนักข่าวของช่อง 3
ครับ
คือหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยกลุ่มคณะราษฎรก็ติดแฮชแท็กแบนช่อง 3 เพราะบอกว่าช่อง 3 เนี่ยรายงานข่าวอะไรที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงเลย
อืม
เมื่อวานก็เอามาให้ดูแล้วว่าเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเขาก็เพียงแค่ไปถามตำรวจตำรวจโดนอะไรตำรวจบอกว่าโดนหินจากผู้ชุมนุม
ก็เลือดเต็มหน้าตำรวจอ่ะ
ก็แค่นั้นแล้วไปแบนเขาแบนก็ยังไม่พอยังไปคุกคามการทำงานของสื่อมวลชนด้วยเพราะไม่พอใจว่าสื่อมวลชนไปรายงานความเป็นจริงในม็อบเดี๋ยวดูคลิปนี้กันค่ะ
เรียนมาหรือเปล่าจรรยาบรรณสื่ออะ ทำไมมึงบิดเบือนข่าวกันจังวะ
นะครับ สอนนักข่าวอีกว่าเรียนมาหรือเปล่าจรรยาบรรณสื่อ อันไหนล่ะที่ว่าบิดเบือนการไปตั้งคำถามกับตำรวจที่เดินเลือด
เรียน
อาบแก้มมาเนี่ยว่าโดนอะไรมาตำรวจก็บอกว่าโดนม็อบเฟี้ยงก้อนหินเนี่ยนี่คือการบิดเบือน
การไปรายงานในสถานที่จริงแล้วพูดไปรายงานไปตามที่ตาเห็นเนี่ย มันผิดตรงไหนอ่ะ
เขาเห็นพวกคุณเอาไม้ออกมาจากเป้ที่เตรียมมาจากบ้านแล้วก็เฟี้ยงไปขว้างไปใส่ตำรวจเอาก้อนหินเอาอะไรต่อมีอะไรเนี่ยเขาก็รายงานไปนะ ก็ตามนั้นอ่ะ
น้องคือฟังเสียงก็รู้ว่าเป็นเด็กเนี่ยนะ
ฮะ
แล้วแหกปากเหมือนบ้าคนบ้าคลั่งอ่ะเหมือนแบบอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะคะ คือในขณะที่นักข่าวรายงานเนี่ยกล้องมันก็ตามติดไปด้วย
อืม อืม
แล้วผู้ชมก็ตามติดกล้องไปด้วยเนี่ย
ครับ
แล้วน้องคิดว่าถ้านักข่าวรายงานไม่ตรงกับความจริงที่กล้องแล้วตาของประชาชนเห็นจากการถ่ายทอดสดเนี่ย เขาจะโดนอะไรอ่ะ
อืม
คือถ้าหากว่าสมมติว่ากล้องถ่ายขณะที่กลุ่มผู้ชุมนุมกำลังเคลี้ยงระเบิดใส่เจ้าหน้าที่สมมตินะ
ครับ
เคลี้ยงระเบิดควันหรือว่าระเบิดขวดใส่เจ้าหน้าที่
ฮะ
แล้วนักข่าวรายงานว่าโอ้โหตอนนี้ กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย รอรับแต่ระเบิดของทางเจ้าหน้าที่แต่เพียงฝ่ายเดียวกลุ่มผู้ชุมนุมไม่ทำอะไรเลยครับเพราะว่าไม่สามารถจะทำอะไรเพราะว่าเขามากันมือเปล่ามาด้วยความสงบสันติอหิงสาอย่างนั้นเหรอ ถามกันแค่นี้
นี่ไง
แล้วเขาก็รายงานไปตามที่กล้องถ่ายไปแล้วตาเขาเห็นแล้วมันผิดตรงไหนมันผิดจรรยาบรรณตรงไหนอ่ะ
อ่ะนี่ฝากไปยัง นักศึกษาทั้ง18สถาบันคือนักศึกษาตัวแทนนักศึกษาพวกนี้เนี่ยเขาทำในนามองค์กรก็ต้องถามนักศึกษาทั้ง18สถาบันว่าตัวแทนของพวกท่านเนี่ยนะ ที่ท่านเลือกมาบางคนก็ไม่ได้ไปเลือกนะบางคนก็ไปเลือกเอาเลือกได้มาเนี่ยเขาก็เลือกสภาเลือกองค์การมาเนี่ยแล้วออกแถลงการแบบนี้ว่าประณามตำรวจนะเรื่องการสลายการชุมนุมเนี่ยถามว่า ผู้แทนของท่านที่ออกแถลงการเนี่ย ไม่เห็นภาพเหล่านี้เหรอหรือ แถลงการนี้ออกโดยบอทออกโดย robot ออกโดยหุ่นยนต์ที่สามารถกดปุ่มได้ นะคือก็รับกันเป็นทอดๆที่มข.ก็ไป โรงพัก ไปประณามตำรวจนักวิชาการ โฆษกพรรคการเมืองนะครับ ก็เป็นนกแก้วนกขุนทองกันหมดเลย
หรือว่าทำ
ว่าประณามการชุมนุมที่รุนแรง อะไรต่างๆเหล่านี้
คือหน้าที่ทำเพียงแค่ copy paste แล้วก็เปลี่ยนชื่อมหาวิทยาลัยหรือเปล่า มันดูแล้วทำไม เหมือนไม่เห็นความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะนะคะ
ครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่านักศึกษาในแต่ละมหาวิทยาลัยเนี่ยทุกคนเนี่ยเขาก็มี ช่องทางการรับรู้ข่าวสารก็เห็นภาพเหล่านี้ก็อาจจะไม่ได้คิดเหมือนตัวแทนองค์กรต่างๆที่มาออกแถลงการแบบนี้หรอกแต่การออกแถลงการแบบนี้เนี่ย มันน่าขายหน้า มันน่าขายหน้ามันโชว์ว่าพวกคุณเนี่ยไม่ได้มี กลไกในการตรวจสอบข้อมูลในการคิดหาเหตุผลก่อนที่จะออกแถลงการ นะ คนเขาจะดูถูกเอาว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยมันกดปุ่มมาหรือเปล่าและปริ้นออกมาเลยหรือเปล่า
ค่ะ
ผ่านกระบวนการคิดกลั่นกรองด้วยข้อมูลที่รอบด้านหรือไม่คือคุณจะทำข้อสอบเนี่ยจะตอบกของอหรือจะเขียนอะไรต่างๆคุณก็ต้องคิดต้องมีข้อมูลถูกไหมล่ะ นี่คุณสรุปออกมาเลยว่านี่เป็นการสลายการชุมนุมที่ไม่ชอบธรรม นะ ภาพโยนหินโยนไม้กันโครมๆเนี่ยน้องไม่เห็นเลย
แล้วคนที่โยนไปฝั่งตำรวจนี่คือความชอบธรรมที่สามารถทำได้หรือเปล่านะคะ
ฮะ
มีภาพหนึ่งที่เป็นภาพเจ้าปัญหาและภาพนี้ถูกแชร์แล้วก็บอกว่าอ้าวทำไมอ่ะคุยถึงแก่นทำไมไม่รายงานภาพตำรวจทำร้ายประชาชนบ้างภาพของตำรวจที่เอาเข่า
ครับ
กระทุ้งไปที่กลุ่มของผู้ชุมนุมจนตัวงอเนี่ยทำไมไม่ทำมารายงานบ้าง
ครับ
เอาล่ะวันนี้จะเอาภาพนั้นมารายงานนี่ภาพนี้เป็นภาพเจ้าปัญหาค่ะดูแล้วโอ้ก็ นี่เป็นภาพที่คนประนามตำรวจมากนะคะว่าทำไม
ภาพนี้ ถามว่า แรงไหมหมายถึงแรงในอาการนะแรงนะ
แรง แรงแรงแต่วันนี้จะเอาคลิปมาให้ดู
ครับ
นะคะเราพูดอยู่ตลอดว่าพยายามอย่าตัดสินอะไรจากภาพเพียงแค่ภาพเดียวแต่ว่ามันจะต้องดูบริบทของภาพด้วยว่าเหตุการณ์ก่อนหน้ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยนะคะ เราจะไม่ตัดสินนะว่าถูกผิดอะไรยังไงแต่จะให้ดูคลิปก็แล้วกันว่าทำไมเจ้าหน้าที่คนนี้ถึงได้กระทุ้งไปที่หน้าท้องของผู้ชุมนุมคนนี้แล้วจนเกิดภาพนี้ขึ้นมานะคะขอบคุณภาพจากทางช่อง3นะคะที่เขาเผอิญว่าตากล้องเนี่ยถ่ายภาพในจังหวะนี้เอาไว้พอดีแล้วก็เลยเห็นภาพในจังหวะนี้ที่เป็นคลิปวิดีโอว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างลองดูค่ะ
ครับ
นี่เป็นภาพของทางการชุมนุมนะคะที่เกิดขึ้นนะคะก็จะเป็นการชุลมุนเนี่ยแหละค่ะเจ้าหน้าที่ก็ดาหน้ากันเข้ามานะคะกลุ่มของผู้ชุมนุมก็มีการเคลี้ยงอะไรใส่ทางเจ้าหน้าที่อย่างภาพที่เราได้เห็นกันอยู่ทั่วๆไปนี่แหละค่ะ ไปดูภาพรีเพลย์นะคะนี่คือภาพเจ้าปัญหาค่ะคุณเห็นคนใส่หมวกสีขาวไหมคะคนใส่หมวกสีขาวนั้นคือผู้ชุมนุมแล้วก็ในภาพเนี่ยคือเขาพยายามจะหยิบกระบอง
ก้มไปหยิบกระบองที่อยู่ที่พื้นถนน
ที่พื้นถนนนะคะแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็มาในจังหวะที่น่าจะต้องการจะหยุดสถานการณ์ตรงนั้นหยุดพฤติกรรมตรงนั้นสิ่งที่ทำได้เนี่ยตอนนั้นก็คือกระทุ้งเข้าไปที่หน้าท้องเพื่อหยุดพฤติกรรม ก็เลยเกิดภาพนิ่งแบบนี้ขึ้นมา
ครับคือ คิดต่อไปไงถ้า
ค่ะ
หยิบกระบองได้คุณคิดว่าเขาจะเอากระบองมาทำอะไร
อ้าวก็ต้องเขวี้ยงหรือฟาดใส่เจ้าหน้าที่สิคะ
นะ ไม่ได้เอามาทัดหู
คงไม่หรอกค่ะค่ะ
นะเพราะนี่ก็เป็นเรื่องการป้องกันตัวของเจ้าตำรวจเพื่อหยุดยั้งเหตุการณ์ถึง บอกว่าทางผบชน.เมื่อวานที่แถลงข่าวก็บอกว่า คือ มองภาพแบบนี้ต้องมองทั้งหมดมองบริบทของมันว่าก่อนหลังหรือความจำเป็นของการเกิดแบบนี้คือถ้าเราดูแบบนี้เนี่ยจะเห็นว่าตำรวจเนี่ย ไม่ใช่เดินแล้วเอาปืนจ่อยิงตุ้ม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 เดินไปเพื่อกระชับพื้นที่ แล้วก็มีโล่ป้องกันเพราะโดนขว้างปามา หัวล้างข้างแตกมาหลายหนแล้วอันนี้ก็เป็นหลักสากลแต่พอเดินมาปุ๊บนะ ก็ถูกขว้างปา
ค่ะ
นะแล้วเหตุการณ์ต่างๆมันก็ตามมานะครับ
ค่ะแต่ส่วนจะเกินกว่าเหตุไหมกระทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าวันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางฝั่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าผู้บังคับบัญชาก็ต้องไปพิจารณากันอีกทีหนึ่งอันนั้นก็ว่ากันไปนะคะเพียงแต่ว่าอันเนี้ยเอาคลิปมาให้ดูกันว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มันอยู่ตรงไหนกันบ้าง
ครับพูดถึงเรื่องเกิน